หมูกระทะกับวิวหลักล้านมาแล้วทุกคน
สวัสดีค่ะ
เช้านี้ยังจะคิดเมนูใหม่ออกอีกก็คือจะทำยำมาม่าความที่ตื่นสายก็เลยต้องรีบมาทำของเผลอทำน้องอันนี้ตกไปในเครื่องซื้อมาได้สองวันเองอะเอ
มา เราก็ ปั่น ไม่
ต้องขนของไปอีกบ้านหนึ่งก็คงไม่ต้องรีบขนาดนี้
นี่ก็คือบ้านบนเขา
ที่เคยทำคลิปไปเมื่อก่อนตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการขออนุญาตการรื้อถอน
ตอน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบบ่ายสามแล้ว
เพื่อนก็ทยอยกันมาเพื่อนคนนี้นางก็เข้ามาปรึกษาเราว่า
และ
ลองทำผัดซีอิ๊วครั้งแรกแต่ว่าทำไมไม่เหมือนกับของไทยเลยให้คำแนะนำเขาไป
เราก็
ว่าน่าจะต้องใช้เครื่องปรุงแบบที่คนไทยเราใช้กัน
เพราะตั้งแต่จำความได้
มีอยู่ไม่กี่แบรนด์ใช่ไหมคะทุกคนที่เราต้องมีติดบ้าน ที่นี่ก็หาเส้นใหญ่ยากมากด้วยใช้เส้นอื่นแทนมันก็เลยไม่เหมือน
ด้วย
และแล้วในที่สุดทุกอย่างก็พร้อมสักทีก็เป็นโซนน้ำจิ้มที่เราไว้เพื่อนตากเนื่องจากแขกมี
และ ตรงนี้ และ
สิบ คนแต่กระทะนิดเดียวเปิดกระทะใหญ่ช่วยย่างเพื่อนๆก็หิวโหยกันมาทุกคนรวมถึงเรา
เลยต้อง พอ แล้วบรรยากาศสวยๆก็มาถึง
ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นพระอาทิตย์ตกพอดี
และก็อยู่ในช่วง Wolf Moon ก็คือพระจันทร์เต็มดวงนั่นเอง
ก็อาศัยเวลาช่วง
ช่วงชุลมุน
หนีมาเตรียมพายไว้ให้เพื่อนๆคนมีนัดต่อก็ขอตัวกลับบ้านก่อน
บาง ก็อ้อนไปว่ารอกินพายของเราก่อนนะ
พอเสร็จทุกอย่างแฟนเห็นว่าเราเหนื่อยก็เลยมาแอบล้างจาน
และก่อนเพื่อนๆจะกลับบ้านก็มีของฝากอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือน้ำจิ้ม
เป็นหนึ่งวันที่ happy และมีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน